10 นิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม กราบทุกกลุ่ม FC คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่ มาฟังหนูนี้อย่าเพิ่งแหนม ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภทแต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง
เออ เก่งมาก ต้องโปรโมทอย่างนี้
สุดยอด
ใครให้รางวัลคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐี ทุกคน ให้ร่ำรวยมากล้น กันทุกๆคนนะท่าน คุณเพิ่งมาร้องไม่ได้อะไร ก็นึกอยากได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเขาก็ให้ใจเย็นลูกแม่แม่แถวนี้ใจดีอ่ะเดี๋ยวมาฟังน้องเล็กมั่ง ร้องดังๆลูก
ที่นี้คุณบาตาชาย ผู้มากวายภาวะผู้ไม่เราอีไกพัก อย่าเพิ่งนี้พาไกผล นี่ตาดูยังหัน เขาวันว่าง โดย
สุดยอดโอ้
น่าจะฟังทันนะ
นี่ร้องลิเกอย่างนี้พ่อเป็นคนที่ไหนเนี่ย ฮะพ่อเป็นคนที่ไหน
พ่อเป็นคนที่ไหน
เป็นคนแพร่
อ๋อพ่อเป็นคนแพร่
คนแพร่
แล้วแม่อะ
ไม่ได้เชื่อ
อ๋อพ่อคนแพร่แม่ติดเชื้อ
พ่อแม่ อยู่ด้วยกันเลยติดเลย
อ๋อ
มึงถึงได้ป่วยอย่างนี้ไงล่ะ
นี่ เราทั้งหมดเนี่ย ได้รับคำสั่งจากท่านพี่สุริยาให้พวกเราเนี่ยมาเฝ้าที่หน้าหมู่บ้าน เพื่อที่จะบอกว่าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
ใช่พี่
และสิ่งที่สำคัญพี่สุริยาเตือนไว้